ผมเจอจางกึนซอกตัวจริงนะครับ ตอนแรกไม่มั่นใจตอนแรกก็ไปนั่งกินข้าวแล้วก็แบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้ใส่ผ้าพันคอเหมือนในทีวีเป๊ะ เออมาก็นั่งกินร้านหมูย่างข้างๆแล้วก็แบบ ดาราเกาหลีมันคงไม่มานั่งกินอย่างนี้หรอก เอาฟังอีกคนร้านทำอะไรมันออกมา ก็ดุนะครับแต่ว่า บางทีน้องก็ต้องมีจังหวะของตัวเองนิดนึง แต่ว่า แต่ผมดีใจที่น้องถามนะครับ แล้วก็ปรากฏมีสักพักคนแตกตื่นออกมาดูกันใหญ่แล้วก็เอาแว่นดำมาให้จางกึนซอกใส่บอกใช่แล้วใช่แล้ว แค่นี้แหละอยากเล่าแค่นี้แหละ
จากกันสัก จากกันสัก ในดินแดนแห่งความจริงทุกอย่างเปลี่ยนผันแต่โชคชะตากับคนเราไม่เคยได้คุยกัน มันไม่ยอมบอกให้ใครรู้ก่อน
เอางี้ดีกว่า ใครใช้ BB บ้างครับ ใครใช้ iPhone ครับ ขอเสียงคนใช้ BB ครับ ขอเสียงคนใช้ iPhone ครับ ขอเสียงคนใช้โนเกียครับ เฮ้ยมันมีพอกันยกมือถือของท่านขึ้นมาครับ แล้วเราถ่ายเพลงนี้ไปด้วยกันนะครับ แล้วเรา ส่งเพลงนี้ไปยังคน เฮียพูดไม่ถูก ส่งเพลงนี้ไปยังคนที่เรารักนะครับ
ในดินแดนแห่ง
เราข้ามเลยดีกว่า
อย่างวันนั้น ฉันไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นวันสุดท้ายที่ได้เจอกัน เธอกับฉัน จะไม่ได้พบกันต่อไปเธอหากเพียงได้รู้ ฉันก็คงทำ แต่เพราะฉันไม่รู้ความรู้สึกที่ควรจะอยู่ในประโยคสุดท้าย เธอไม่เคยได้ยิน วันเวลาที่ดีๆเมื่อเกิดขึ้น ซ้ำๆมันก็ทำให้เราลืมว่าต้องจบ ลงสักวัน ทั้งที่มีโอกาสทำทุกอย่างที่ใจคิด ตั้งมากมาย แต่ว่าฉัน ก็ไม่เคยได้ทำ เพราะคิดว่าทำมันเมื่อไรก็ได้ ในวันนี้ มันไม่มีความหมายถ้าหากเพียงได้รู้ว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้าย ฉันก็คงทำได้ดีกว่าแค่พูดทักทาย แต่เพราะฉันไม่รู้ ความรู้สึกที่ควรจะอยู่ในประโยคสุดท้าย ที่อยู่กับฉันมาถึงวันนี้ จนถึงตอนนี้ ตอนที่ฉันพูดกับเธอไม่ได้ และไม่ว่าฉันพยายามมากแค่ไหน ทุกครั้งก็จบด้วยการร้องไห้
Retro Cafe ครับช่วยกันร้องตอนนี้ครับ
ถ้าหากเพียงได้รู้
เยี่ยมมาก
ฉันก็คง
ผมกินน้ำก่อนนะ
เธอไม่เคยได้ยิน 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 เธอไม่เคยได้
ขอบคุณมากครับ เมื่อกี้ตอนพูดถึงจางกุนซอกอย่าลง YouTube นะครับ เรื่องนี้เซนซิทีฟมากเดี๋ยวแฟนคลับเขาว่าผมนะครับ แต่ผมเจอจริงๆนะฮะ ไม่มีใครสนใจสิ่งที่เราพูด